กัน นี่คือ storage กดเปิด ปืนเพียบ ผมเอาอันนี้ไปแล้วกัน อันเดิมนี่แหละ ชัวร์สุด อืม ตะกี้คือหนึ่ง frame rate ตัวหนึ่งนะ มีตาเล็กๆอยู่ตรงนั้น สตาร์ทรถ นี่เสียงหล่อจริงๆ มันก็เหมือนเสียงเครื่องยนต์ปกติอะ ฟอด ล้อเหรอ เดี๋ยวนะ อะไรอะ <laughs> เพราะว่าอยู่อะไรลืมใส่ล้อ อืม ปืนมา infinite นะฮะ เหมือนเดิม เออ อันนี้วางตรงนี้ แล้วก็เก็บกระเป๋า รถล้มฮะ เอ้ย ต้นไม้ล้ม ได้ไหม ได้ ไปยัง ไปแล้ว โอเค อือฮะ easy เอาปืนอะ อะแต่เดี๋ยว มันน่าจะมีอีกมั้ง ดูก่อน แต่ผมว่า อือหือ ใกล้ๆ นั่นไง นั่นไงเดาไม่เคยผิด หยิบปืน โอ้โห reload จะดังไปไหนก็ไม่รู้ อืม โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง บ้านนี้ น่าจะอยู่กันสามตัว อีกไหม หมดแล้วฮะ โอเค อยู่กันสามตัวเนี่ย โอ้ มีปืนพกสั้นอีกอันหนึ่ง อู้ infinite ด้วย ดีมาก แต่เราก็มีเต็ม เต็มช่องเก็บของเลยนะ ไม่เป็นไร พอวันที่อยากได้อะไม่มี <laughs> มันยัดใส่กระเป๋าไม่ได้แล้วนะฮะ เออ เครื่องเกม เพื่ออะไรเนี่ย มี water นี่ไงน้ำมัน ที่ต้องการคือน้ำมัน อือโอ้ water สองกระบอก water มันไม่ค่อยกินเหมือนกันนะ แต่ก็กินอยู่แหละ โอ้ จอดรถไกลก็เป็นเงี้ย <laughs> ต้องวิ่งไปวิ่งมา เฮ้ย แต่ข้างในมีแสง อุ้ย ขอบคุณ ขอบคุณที่บ้านนี้มีแสงเออเค water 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 ไปสองแกลลอนเลยนะวันนี้ ทำไม water เยอะจัง ไอ้วันที่อยากได้ water ก็ไม่มีเลย วันที่อยากได้น้ำมันมาอยู่นั่นแหละ โอ้ย กว่าจะเช้าผมก็ต้องมีแปดมา เอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็แจกันแจกันเขาบอกราคาดี เพราะฉะนั้นเอาไปขายที่ร้านลุงแดน โอเค จะมืดนานไปไหนก็ไม่รู้ บ้านนี้ แต่เจอปืนทั้งสองกระบอกเลยนะ ก็ถือว่าให้อภัย อืม มันหัก ต้นไม้โค่น แวะทีหนึ่งบ้านมืดทีหนึ่งใช่ไหม โอ้โห อุกกาบาตอีก เออมีบ้านไหม มีบ้านไหม จะได้แวะ ผมห้ามเหยียบคันเร่งแรงเกินนะ อันนี้ไงบ้าน เอ้ย เฮ้ย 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 ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่น่าเชื่อ ว่ามันจะพลิกเอง โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า เออรถ เออ ก็ดี infinite หมดนะฮะ เออ เอาด้ามนี้มา rotate โอ้โห ไอโฟนโนเกีย <laughs> รุ่นเก่า ผมขอลองอันนี้หน่อย อยากลอง วาง อยู่ตรงนี้ โอ้โห ของปิว เอ้ย ถังน้ำมัน ดีเลย วีแปดเหรอ ไม่น่าจะใช่มั้ง โอ้โห หม้อน้ำ โอ้โห สองอัน โอ้ อันนี้ผสมกันอะ อันนี้ก็ผสมกันอีกแล้ว วันที่อยากเจอร้านลุงแดงก็จะไม่มี อือฮึเติมเติมเติม อย่ามีอุกกาบาตมาตกใส่รถนะ โอเค สิบโอ้ อ่ะ ผลักไป ผลักง่ายเชียว อือฮึ มีอะไรอีก มีโทรศัพท์โนเกียนะฮะ อันนี้ปาได้ แจกันอีกแล้ว อยากให้เอาไปขายใช่ไหมเนี่ย โอเค บ้านนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ไปฉายไปด้วยแล้วกัน เผื่อ เผื่อมันมืด เออ แต่ผมลืมอย่างหนึ่งไฟฉายมันแปะไม่ได้นะฮะ อ่ะ ช่างมัน ปล่อยไว้ อืม เออ อันนี้ เอาถูกละ ทางไหนเนี่ย ทางนี้ โอเค ค่อยๆค่อยๆไป เพิ่งจะหนึ่ง หนึ่งพันเมตรเองนะฮะ คือรถนี้มันฟรีก็จริง แต่ว่ากินน้ำมันเยอะมาก มีบ้านอีกหลังหนึ่ง อุ๊ ไม่เห็น พอเบรกก็เบรกยากเหลือเกิน อืม มา อูความหิวเหลือนิดเดียว ผมลืมไปเลยความหิว มีตัวเดียวเหรอ เป็นไปได้เหรอ สองลิตรเองไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อือฮึ พร้อม พร้อม น้ำมันใกล้จะหมดนะฮะ เหลือหกลิตรก็ยังไม่หมด ไปสะพานเลยดีไหม ถึงไหมเนี่ย ไปสะพาน โอเค น้ำมันใกล้หมดแต่ยังไม่หมดนะฮะ ในที่สุดผมก็มาถึงสะพานแล้ว เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขับฝ่าไปได้เลย ขับฝ่าไปได้เลยนะฮะ อันนี้ อ๋อ น้ำมันหมดพอดี อ่ะ น้ำมันหมดพอดีเลย นี่คือแม่น้ำนะฮะ เดี๋ยวพาลงไปดูก่อน ถ้าเราลงไปมือเปล่าอ่ะ โดนพัด ไม่โดนพัด